สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับผมนายอีกแล้วนะคะ ใน อี พี นี้ อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบหก นะคะ เรามาดู เถียงนาน้อยในฝันของคำนางกันว่า วันนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการก่อสร้างในครั้งนี้ช่างมาทำอะไรบ้างนะ ไปติดตามรับชมกันค่ะ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คำนางด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่มีการเกี่ยวข้าวค่ะ ข้าวที่มันเริ่มแก่นะคะ ก็มีการเกี่ยวแล้วนะคะ มาไม่ทันนะคะเขาเกี่ยวเกี่ยวก็จะเสร็จหมดแล้วนะคะ เหลืออยู่สุดท้ายเลยให้สุดท้ายนะเอิญให้สุดท้าย แล้วก็เกี่ยวก็จะเสร็จแล้วนะคะ พอเกี่ยวเสร็จก็ต้องไปตากข้าวอ่ะตากข้าวเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะ เราก็จะมีการตากข้าวเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าว ไว้นะคะถ้าไม่ตากไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ขอให้แดดมันแจ่มใสแล้วกันเนาะจะได้ตากข้าวแห้งไวๆกันอ่ะ แล้วก็ ท่านไหนนะคะที่ ชื่นชอบ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะคะ เรามาดูกันว่าเขา เกี่ยวข้าวแบบไหนนะคะ นี่ เขาจะเกี่ยวแบบ ใช้รถเกี่ยวเช่นเคยนะ อันนี้จะเป็นข้าว ข้าวนาปังที่เราเอาเอาไม่ใช่ข้าวนาปังแบบ คือพันธุ์ที่จะไปหว่านนาปังนะคะ ถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ว่าหนองคายหรือเปล่า พันธุ์หนองคายหรือเปล่าไม่แน่ใจ เออ ลืมหน้าหลงหลังแล้วนกเยอะมากเลย ตอนที่เกี่ยวข้าวทุกครั้งนะคะ จะมีนกมาเยอะมาก มันมากินข้าวที่ร่วงนะคะทุกคน อ่า เกี่ยวสองคันเลยเสร็จเร็วนะจ๊ะ โอเค เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าการก่อสร้างเป็นอย่างไร เราให้ชมการเกี่ยวข้าวไปแล้วไปดูการก่อสร้างเลยค่ะว่าเริ่มต้น ถึงไหนแล้วในวันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่
ไปกันเลย
ยี่สิบเจ็ด วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าช่างทำไปถึงไหนแล้ว เริ่มเริ่มมากี่คนนะวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
กูสามกูสี่
อันนี้ก็เป็นอิฐมวลเบานะทุกคน อิฐมวลเบา นี่ค่ะ นี่ก็จะมีพนักงานขนอิฐนะคะ พนักงานหญิงกล้ามใหญ่
ดอกไงโว้
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการขุดย้าย ขุดย้ายท่อส้วมนะคะ มันอยู่ห่างเราเลยต้องขุดใหม่นะคะ ห่างจาก ห้องน้ำเกือบสามเมตรเนาะ เมตรสองเมตรครึ่งเกือบสามเมตร เราก็เลยต้องขุดใหม่นะคะ ขุดใหม่ก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะทุกคน ตอนแรกที่แผนไว้คือห้องน้ำจะอยู่มุมนี้ ทีนี้ เปลี่ยนมุมมันก็เลยไกลกว่าปกติก็เลยต้องย้ายเพื่อ อนาคตจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้น ถ้ามันมีปัญหาก็คือการอุดตันนั่นเอง หรือว่าการแบบว่าล้างขี้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือเวลาเราเทน้ำลงไปใช่ไหมว่ามันจะลงถึงท่อกักเก็บเนี่ยมันก็ใช้เวลาในการเดินทาง ยาว เพราะว่าท่อมันยาว ฉะนั้นเราอยากให้มันอยู่ใกล้ๆหมอหมอนะคะ <laughs> หมอหมอ you know หมอหมอ เราก็เลยต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่ใกล้ๆตรงท่อ เพื่อเวลาเราขับถ่ายหรือปัสสาวะอุจจาระอะไรก็แล้วแต่มันจะได้ลงตรงนี้ได้เร็วๆเลย ปุ๊บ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  โอเค วันนี้ไม่รู้ว่าช่างจะก่อได้ถึงไหนนะคะ ตอนนี้ก็ตีเส้น ตีเส้น ตีเส้นก่อน ว่าเขาจะก่อในแนวไหนระดับไหนเขากำลังตีเส้นอยู่ทุกเสานะคะที่จะมีการก่อ ยังไม่เท่าดอก ยังหนุ่มอยู่
ยังนุ่มอยู่วะ
แม่
อุ้ยพุดลาพุดพุด
ยังหนุ่มอยู่ หมายความว่าไง แต่เราไปยืนหมายความว่า อ๋อหมายถึง ถึง
เออข้างล่างกับว่าต่ำ พูดถึงว่าข้างล่างนี่ละว่าจะเอาซ้ำนี่ละ
อืม อืม อันนี้วันนี้ก็ก่อได้ประมาณนี้นะคะทุกคนขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ สิบหกนาฬิกาก็สี่โมงแรงนะคะ โดยรวมๆนะคะวันนี้ก่อได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือส่วนของหลังบ้านนะคะ ตรงที่เป็นหน้าต่างก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ นี่ค่ะ ต่อได้ประมาณนี้นี่คือส่วนของข้างหลังนะคะ ข้างหลังของเราก็จะมีการปลูกผัก ส่วนครัวนี่เลยนะคะ โอเค แล้วไปดูด้านหน้ากันนะคะ ว่าก่อส่วนของด้านข้างนะคะ
ไปถึงไหนแล้ว
ส่วนของด้านข้างมาดูส่วนของด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าก็กำลังก่อนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ข้างหน้ายังก่อไม่ได้เยอะนะคะ จะก่อจนไปจนสุดเสาเลยนะคะทุกคน นี่คือด้านหน้านะคะ โอเค โอเคนะคะทุกคนก็ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้นะคะ เป็นการก่อสร้างอ่ะแรงงานแต่ละคนน่ารักน่ารักทั้งทั้งนั้นเลยนะคะส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะคะทำงานเก่งอย่างนี้เลย แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ อาจจะเป็นไอเดียในการ สร้างเถียงนาหรือว่าสร้างบ้านเป็นโมเดลหรือว่าจะเป็นสไตล์แบบที่คำนำทำก็สามารถเอาไป adapt หรือว่า ดัดแปลงใช้ได้นะคะอ่าถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ จะถ่ายให้ดูจนจบเลย ว่าสิเส้นสิ้นสุดการก่อสร้างแล้วผลงานของเจเลียมจะ perfect ขนาดไหน ติดตามรับชมใน อี พี ต่อไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันยอง
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ